บทที่ 56 แยกสังขารสำเร็จโทษ งักกังเล้งและอสูรมายาประสานตากันแน่วแน่ สาวเท้าเคลื่อนกายเข้าหาฝ่ายตรงข้ามอย่างเยือกเย็น พร้อมกับฝีเท้าก้าวเดิน ระยะห่างของทั้งสองฝ่ายใกล้เข้าตลอดเวลา ชั่วพริบตาทั้งสองประชิดใกล้กันในรัศมีสามเสีย ฝ่ามืออสูรมายาพลันกลาดฟาดออก แทบเป็นวินาทีเดียวกัน ประกายกระบี่แปรปราบตา งักกังเล้งก็จู่โจมกระบี่เย็นกลั่นโลหิตออกไป ทั้งสองฝ่ายพอสัมผัสวูบก็ผละจากกัน จากนั้นพุ่งโถมเข้าหา พัวพันกันในระยะประชิดใกล้ จนผู้คนไม่อาจแยกแยะว่าเป็นผู้ใดกันแน่ เห็นประกายกระบี่พุ่งฉวัดเฉวียนดุจสายฟ้าคะนองฝน พลังฝ่ามือแตกทะลักทลาย ความคล่องแคล่วของปฏิกิริยา ความพลิกแพลงซับซ้อนของกระบวนท่า ความหนักหน่วงแกร่งกล้าของกระแสพลัง นับว่าน้อยครั้งจะพบผ่านในยุทธจักรมาก่อน ผู้คนในบริเวณล้วนมีฝีมือเข้มแข็ง แต่ไม่มีผู้ใดดูออกว่ากระบวนท่าของทั้งสองฝ่าย จู่โจมออกจากตำแหน่งแง่มุมไหน พลิกแพลงกลับกลายอย่างไร เทพเจ้าสมุทรต้องคำนึงอย่างสะทกสะท้อน เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือคนยังมีคน เราแม้ครองความยิ่งใหญ่แถบน่านน้ำ แต่หากเปรียบกับงักกังเล้งที่ออกสู่ยุทธจักรไม่นานนัก ยังเป็นรองอยู่ช่วงหนึ่ง การต่อสู้ที่กึ่งกลางวงดำเนินอย่างดุเดือด ทั้งสองฝ่ายล้วนคิดใคร่พิฆาตฆ่าฝ่ายตรงข้าม จึงลงมือโดยไม่อดออมรั้งยั้ง ชั่วอึดใจเดียว งักกังเล้งและอสูรมายา ก็หักหานกันเกือบ100กระบวนท่า เปลือกนอกยังไม่อาจพิสูจน์ผลแพ้ชนะ แต่คู่ต่อสู้ที่หักหานกันทั้งสองฝ่ายล้วนทราบกระจ่างแก่ใจ อสูรมายามือเปล่าไร้อาวุธ หอบกับสูญเสียมือขวา พอขยับเคลื่อนไหว ข้อมือขาดก็ปวดแปลปราบสุดทนทาน พลังฝีมือลดทอนลง มาดแมนเปลือกนอกสามารถลุกรับอย่างคล่องแคล่ว แท้ที่จริงจิตใจบังเกิดความประวันลนลานแล้ว อสูรมายาทราบดีว่า จิตใจพอว้าวุ่น ลมปราณก็ไม่สะดวก แต่ท่ามกลางความเป็นความตาย มีผู้ใดเห็นการตาย เชกเคียนคืนกลับมาตุภูมิ ปราศจากจิตหวั่นไหวเล่า สมาธิอสูรมายาพอวอกแวก ถ้าฝ่ามือซ้ายเริ่มปั่นป่วนลนเล นี่เป็นข้อห้ามที่ยอดฝีมือถือสากัน นักกังเล้งพลันแค่นเสียงอย่างเย็นชา พลิกข้อมือขวาคราหนึ่งเปลี่ยนเป็นจู่โจมผู้กระบี่ เงาผู้สีแดงแผ่กระจายออกดุจไฟป่าผ่านฟ้า อสูรมารยาลอบร้องในใจ นี่เป็นท่าเมฆแดงคล้อยบรรจบ มันสำนึกว่า มันมิอาจต้านทานรับท่าไม้ตายนี้ พันลอยตัวโผล่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า รู้สึกข้อเท้าบังเกิดอาการเจ็บแปลบปลาบจับจิต ผู้กระบี่ที่บรรจุพลังเปี่ยมล้นทะลวงเท้ามันเป็นรูลึก10 กว่ารูแต่อสูรมายานับว่าสลัดหลุดจากม่านผู้ พันศาสตร์พุ่งลงหากุงจู้หยกขาว ด้วยระดับความเร็วสุดแสน กุงจู้หยกขาวคิดไม่ถึงว่าอสูรมายาจะเสี่ยงอันตรายจู่โจมต่อนางรอจนเห็นกรงเล็บอสูรมายา ตะกุยมาอย่างนาง นิ้วมือทั้ง5 นิ้วก็ห่างจากคอหวยนางไม่ถึง1 เสี้ย ด้วยระยะห่างเพียงนี้ต่อให้กุงจู้หยกขาวตะเตรียมล่วงหน้าก็ไม่สามารถหลบเลี่ยงพ้น กระบี่สายฟ้าที่ด้านข้างระมัดระวังอยู่ก่อน พอเห็นเช่นนั้นพลันตวาดเสียงเย็นชา เสือกพุ่งกระบี่เป็นประกายเส้นสายยาวเหยียดจู่โจมออกไป ถ้ากระบี่นี้เสือกแทงถูกทรวงอกอสูรมายา พอถอนดึงออกประกายโลหิตก็ฉีดพุ่งกระจาย ขณะเดียวกันนักกังเล้งคุมกระบี่สาดพุ่งติดตามมาถึง สะบัดฟาดฟันกระบี่เย็นกลั่นโลหิตออกอย่างเร่งร้อน เสียงคลางดังกระชั้นสั้น แขนขาอสูรมายาถูกฟันขาดสะบั้น วางเอวถูกฟันแยกเป็นสองส่วน กระจัดกระจายเกลื่อนกลาดอยู่บนพื้น จอมอสูรอันลึกซึ้งชั่วร้ายก็จบชีวิตในลักษณะนี้อย่างกระทันหัน มันเคยดำเนินวิถีนานา ทำร้ายผู้คนมากมายสุดขนานับแต่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่า ตัวเองจะถูกแบ่งแยกสังขารเป็น6 ส่วน ตกตายอย่างอเนจอนาถเช่นนี้กระบี่สายฟ้ายกมือขวาที่ยึดถือกระบี่กุมหัวใจซ้าย แขนซ้ายทั้งข้างมิอาจขยับเคลื่อนไหว งักงังเล้งและลิ้วล่างลงที่เบื้องหน้ากระบี่สายฟ้ากล่าวอย่างร้อนรุ่มท่านเป็นอย่างไร ใบหน้ากระบี่สายฟ้า ชุ่มโชกด้วยหยาดเหงื่อมุมปากกลับปรากฏรอยยิ้มอันปลาบปลื้มประโลมใจกล่าวว่าไม่เป็นไรกุงจู้หยกขาวกล่าวอย่างหมกมุ่นกังวล แน่หุ้นแขนซ้ายของท่านเป็นไรไปแล้วกุงจู้ไม่เป็นไรหรอก งักงังเล้งสายหน้ากล่าวว่าแขนซ้ายของท่านพิการไปกระมัง สีหน้าของท่านแสดงว่าท่านรับบาดเจ็บไม่น้อยชัดๆกระบี่สายฟ้าเปล่งเสียงหัวเราะอย่างอาจหาญกล่าวว่า หากไม่ใช่กงจื้อทำร้ายข้อเท้าของอสูรมายากร เราคงไม่อาจรอดชีวิตจากเงื้อมือมัน ในเมื่อสามารถรักษาชีวิตไว้สูญเสียแขนซ้ายหนึ่งนับเป็นอย่างไรได้กงจู้หยกขาวงงงันบุบกล่าวอย่างเสียใจ แน่หุ่นเพราะคุ้มครองเราท่านต้องสูญเสียแขนข้างหนึ่ง จะให้เราสงบใจได้อย่างไรกระบี่สายฟ้ากล่าวอย่างนอบน้อม กุงจู้หากไม่ใช่บิดาท่าน ยื่นมือช่วยเหลือ ชีวิตของเรานี้คงจบสิ้นแต่แรก การพิทักษ์คุ้มครองกุงจู้ นับเป็นหน้าที่ที่เราพึงกระทำต่อให้ศีรษะเราถูกปลิดปลงขอให้เพียงกุงจู้ปลอดภัยไร้อันตรายเน็กแน่หุ่น แม้ตายก็นอนตาหลับทุกถ้อยร้อยวาจาเปล่งจากใจจริงความจงรักภักดีเป็นที่น่าตื่นเต้นนัก งักอังเล้งมิทราบสมควรกล่าวกระไร สอดกระบี่คืนฝักสืบเท้าไปสองก้าว เพ่งตาจ้องมองใบหน้าซีดขาวของกระบี่สายฟ้ากล่าวว่า ข้าพเจ้าต้องการดูแขนของท่าน กระบี่สายฟ้าลังเลเล็กน้อย ลดมือที่กุมหัวไหล่ซ้ายลง และเห็นเสื้อผ้าบนหัวไหล่มันยังเป็นปกติแต่ไหล่ซ้ายยุบลงมองปราดเดียวก็ดูออกว่าหัวไหล่ทั้งสองข้าง ไม่เท่าเทียมกันแงกงังเล้งกล่าวเสียงทุ้มหนัก กระดูกหัวไหล่หักสลายแล้ว กระบี่สายฟ้ากล้ำกลืนความเจ็บปวดรวดร้าวพงกศีรษะพลางกล่าวว่าแขนข้างนี้เท่ากับพิการแล้วในความเห็นของเรายังคงฟันลงมาเถอะ นี่เทพเจ้าสมุทรพลันสาวเท้ามาสอดคำขึ้นกระดูกหักมิแน่นักว่าจะทำร้ายถึงเส้นเอ็น ในความเห็นของเราอย่าเพิ่งฟันทิ้งเกาะชิงอ้วงเต้าเรามีแพทย์ผู้หนึ่ง สามารถเชื่อมต่อกระดูกเข้าหากัน อย่างน้อยที่สุดแขนข้างนี้คงไม่ถึงกับพิการงักอังเล้งจุกใจคิดกล่าวว่า แพทย์ผู้นั้นอยู่บนเกาะหรือไม่ผิดเราสามารถใช้บริวารส่งมันกลับไปก่อน กุงจู้หยกขาวรีบกล่าวว่าเพียงแต่ออกจะรบกวนผู้อาวุโสแล้วเทพเจ้าสมุทรหัวล่อฮาฮากล่าวว่า นี่เป็นวาจาใดกัน เรื่องเล็กน้อยเพียงนี้มีคู่ควรกับการเอ่ยอ้าง เกรงว่าภายหน้าละหูยังมีเรื่องรบกวนกุงจู้ผู้อาวุโสล้อเล่นแล้ว เทพเจ้าสมุทรกล่าวอย่างจริงจัง เราหาได้กล่าวล้อเล่นไม่ กุงจู้หยกขาว พอเห็นสีหน้าเคร่งขรึมจริงจังของฝ่ายตรงข้าม ต้องงงงันวูบรีบกล่าวว่า ผู้อาวุโสหากมีเรื่องคิดใช้สอยขอเพียงข้าพเจ้ากระทำได้แม้บุกน้ำลุยไฟก็ไม่บ่ายเบียง เรื่องราวมีหนักหนาสาหัสปานนั้น อย่างนั้นผู้อาวุโสเชิญบอกมาเทพเจ้าสมุทรปลายตามองหงกุลนี้ผู้เป็นธิดาแวบหนึ่ง ขยับเขยื้อนริมฝีปากแต่แล้วกล้ำกลืนไว้กล่าวว่า ว่ากล่าวในตอนนี้ออกจะเร็วกว่าเหตุ เมื่อถึงเวลาค่อยบ่งบอกเถอะ หยุดเล็กน้อยจึงหันเหหัวเรื่องว่า ส่งมันไปในบัดดลหรือไม่ กงจู้หยกขาวกล่าวถามว่า ในความเห็นของผู้อาวุโสเล่าหากคิดรักษาพยาบาลย่อมยิ่งเร็วยิ่งประเสริฐ งักงังเล้งท่านคิดเห็นอย่างไร งักงังเล้งกล่าวว่า ผู้เยาว์คิดเห็นเฉกเช่นกับผู้อาวุโส เพียงแต่ต้องรบกวนพี่ใหญ่ทุกท่านคุ้มครองส่งแล้ว เทพเจ้าสมุทรกล่าวอย่างมิพอใจ ท่านกล่าวเช่นนี้ออกจะเห็นเป็นอื่นไปหากแม้ท่านยึดถือเรา เป็นผู้มีอุดมการณ์สอดคล้องกัน ก็อย่าได้กล่าววาจาอย่างนี้อีก งักกังเล้งหน้าแดงวูบกล่าวว่า นับว่าผู้เยาว์พลั้งปากแล้วเทพเจ้าสมุทรหัวเราะออกมากล่าวว่า พลั้งปากไม่เป็นไรขอเพียงอย่าให้เห็นเป็นอื่นก็พอแล้ว พลางเรียกหาคนใน15องครักษ์มา3คนสั่งว่า พวกเจ้าคุ้มครองเล็กใต้เหียบไปยังเกาะฉิงอ้วงเต้า เข้าพบแพทย์แซ่บูถ่ายทอดบอกจิตเจตนาของเราต่อมัน องครักษ์พิทักษ์ทั้งสามรับคำ สาวเท้าถึงเบื้องหน้ากระบี่สายฟ้ากล่าวว่าเล็กใต้เหียบเชิญ กระบี่สายฟ้ากวาดตาผ่านหน้าคนทั้งสาม จ้องจับอยู่ที่กุงจู้หยกขาวกล่าวว่า กุงจู้เราไม่อาจพิทักษ์คุ้มครองท่านชั่วคราว กุงจู้หยกขาวกล่าวเสียงอ่อนโยนท่านพักรักษาตัวอย่างเต็มที่เถอะ กระบี่สายฟ้าเบือนหน้ามายังงักกังเล้ง น้อมกายกล่าวว่า กงจื้อ เราขออำลา งักกังเล้งผงกศีรษะกล่าวว่าเชิญเถอะ กระบี่สายฟ้าจึงหันกายไป ออกจากหมู่บ้านข้างศิลา พร้อมกับองครักษ์ทั้งสามเทพเจ้าสมุทรเพ่งตามองหน้างักกังเล้ง กล่าวถามว่าท่านคิดกำหนดแผนขั้นต่อไปอย่างไรกงจู้หยกขาวชิงกล่าวว่าตอนนี้ยังคงรักษาบาดแผลของงักกังเล้งก่อนเถอะเทพเจ้าสมุทรฉุกใจคิดกล่าวว่าถูกต้องนี่เป็นยาผงประสานแผลซึ่งแพทย์แซ่บูของเกาะเราปรุงขึ้นมีประสิทธิภาพในการห้ามโลหิตสมานปากแผล พางล้วงขวดหยกขาวออกจากอกเสื้อเม็ดหนึ่งกงจู้หยกขาวกล่าวคำขอบคุณยื่นมือรับไว้สาวเท้าเข้าใกล้งักกังเล้ง สยายเสื้อผ้าบริเวณปากแผล งักกังเล้งเห็นผู้คนรายล้อมรอบจึงกล่าว ให้ข้าพเจ้ากระทำเองเถอะ กุงจู้หยกขาวค้อนขวักใส่กล่าวว่าอย่าได้กล่าวมากความ พลางเปิดจุกโรยยาผงสีขาวภายในขวดลงบนปากแผลตามต้นแขนงักกังเล้งงักกังเล้งไม่อาจปฏิเสธกุศลเจตนาของนาง ยินยอมให้นางพันบาดแผลอย่างเงียบงัน จบจนสำเร็จเสร็จสิ้นงักกังเล้งจึงกล่าว รบกวนท่านแล้ว ฮวงจู้หยกขาวกล่าวเบาๆ ท่านหากรู้จักถนอมร่างกายตนเองก็ไม่ต้องรบกวนข้าพเจ้าพันบาดแผลแก่ท่านแล้ว แง่กังเล้งยิ้มเล็กน้อยไม่กล่าวว่ากอะไร บัณฑิตเหนือลิขิตสืบเท้ามาก้าวใหญ่กล่าวว่าแง่กังเล้งทราบว่าฝ่ายตรงข้ามคิดกล่าวกอะไรจึงกล่าวว่า พวกเราลำบากตรากตรำมาตลอดทาง ยังคงยึดหมู่บ้านข้างศิลาเป็นที่พำนักชั่วคราวอาศัยสักวันสองวัน บัณฑิตเหนือลิขิตหวนนึกถึงงักกังเล้ง ทลายหน้าผาน้ำแข็งเผชิญศัตรูเข้มแข็ง ไม่มีเวลาหยุดยั้งพักผ่อนดังนั้นกล่าวว่า ปังจู้สมควรพักผ่อนจริงงักกังเล้งหันกายไปเคลื่อนย้ายซากศพข้างศิลาลงในหลุม ขณะจะกอบดินกลบฝัง พลันเหลือบเห็นศีรษะของแจ้ซิมสื่อไทย ดังนั้นหยุดยั้งชะงักเอ่ยหน้ากวาดตามมายังบัณฑิตเหนือลิขิตกล่าวว่าแจ้ซิมซือไทยคงประสบภัยในละแวกใกล้เคียง ท่านลองสืบเสาะหาซากสังขารของนาง จะได้บรรจุกลบฝังด้วยบัณฑิตเหนือลิขิตรับคำ ชักชวนอัคคีทรงพลังออกจากหมู่บ้านข้างศิลา ผ่านไปชั่วขณะนอกหมู่บ้านที่ไกลตาพลันบังเกิดเสียงวิหกร้องสดใสกังวานดังมา แงกังเล้งของงานบูบกล่าวว่า นั่นเป็นซุ้มเสียงใด เทพเจ้าสมุทรกล่าวว่าคล้ายเป็นเสียงหงร่ำร้อง แงกังเล้งขบคิดอย่างว่องไว เสียงหงร่ำร้องดังอย่างกระทันหัน หรือมีผู้ใดรุดมาบัณฑิตเหนือลิขิตประจวบกับออกไป มิทราบเผชิญพบฝ่ายตรงข้ามหรือไม่ ขบคิดถึงตอนนี้กล่าวว่า พวกท่านรอคอยอยู่ที่นี้ข้าพเจ้าจะออกไปตรวจดู ฮวงจู้หยกขาวกล่าวว่าข้าพเจ้าขอร่วมทางด้วย งักกังเล้งสายหน้ากล่าวว่าข้าพเจ้าออกไปสักครู่จะกลับมาท่านยังคงรออยู่ที่นี้ จบคำไม่รอรับฟังวาจานางพุ่งปราดออกจากหมู่บ้านข้างศิลาดุจสายฟ้า เพิ่งออกพ้นจากประตูหมู่บ้าน แว่วเสียงหงร่ำร้องกระทบสูตรอีกครา งักกังเล้งจำแนกตำแหน่งที่มาของซุ้มเสียง กรีดล่างดุจควันจางเบาบาง โลดแล่นไปอย่างซ้ายมือ ด้านซ้ายมือของหมู่บ้านข้างศิลา เป็นพื้นที่ราบลุ่มวิ่งตะบึงเป็นระยะทางหลายร้อยวา เป็นยอดเขาลูกหนึ่งเสียงหงร้องดังจากบนยอดเขานั่นเอง แงกังเล้งสะกิดเท้าเล็กน้อย พุ่งขวับขึ้นไปดุจเกาทัน ยอดเขาแม้ลาดชัน แต่งักกังเล้งเร่งรุดดุดเหินบนที่ราบระดับความเร็วไม่ชะลอชะงักลงชั่วพริบตาขึ้นถึงบนยอดเขา พอเงยหน้าขึ้นกวาดมองถึงกับใจหายวูบเห็นเบื้องบนศีรษะห่างประมาณ8 วาบินวนเวียนด้วยหงส์หลายหลากสีตัวหนึ่งหงส์ลายตัวนี้ตัวมหึมา ตาแดงฉานดุจเปลวเพลิง จะงอยปากสีทองขนลำตัวห้าสีแพรวพราย รูปลักษณะดูร้ายแต่ไม่มีท่าทีทำร้ายคน งักกังเล้งสำรวจมองรอบหุบเขาตลบหนึ่ง ไม่พบเห็นบัณฑิตเหนือลิขิตและอัคคีทรงพลังแสดงว่ามันสองไม่ได้รุดมาอย่างทิศทางด้านนี้ ดังนั้นคลายใจลงหันกายหมายลงจากยอดเขา ยามนั้นกลางอากาศบังเกิดซุ้มเสียงเจือแจ้วดุจระฆังเงินเสียงหนึ่งดังว่าหยุดไว้ กระแสเสียงไม่กังวานกระไล แต่แฝงอานุภาพโยกคลอนจิตใจผู้คน งักกังเล้งงงงันวูบต้องชะงักเท้าลงเล็กน้อย แต่แล้วฉุกคิดถึงพวกพ้องในหมู่บ้านข้างศิลา สาวเท้าคิดลงจากเขาอีกครา ไปได้เพียงสองก้าว กลางอากาศปรากฏเงาแดงถลันวูบเบื้องหน้าห่างประมาณ5 เสีย เพิ่มดรุณีงามชุดแดงนางหนึ่ง งักกังเล้งคำนึงในใจ ท่าร่างอันว่องไวนัก เปรียบกับหวยเอี่ยมหูไม่ทราบเหนือล้ำกว่าเท่าใด ขณะครุ่นคิดกวาดตามองหน้าดรุณีนางนั้น ดรุณีชุดแดงอายุประมาณ 18-19 ปี คิ้วเรียวดุจจันแรมตากระจ่างดังดวงดาว ริมฝีปากจิ้มลิ้มแดงละเลือ ผุดผาดสะคลานไม่เป็นรองหวยเอี่ยมหูเพียงแต่ตาคู่งามแฝงประกายอำมหิต จนผู้คนมิกล้าชิดใกล้นาง ดรุณีงามชุดแดงกวาดตาผ่านหน้างามสง่าของงักกังเล้ง จิตใจพลันเต้นระทึกอย่างไม่คมกลั้นแต่แล้วกล่าวว่าท่านเป็นใคร กระแสเสียงแม้สดใส แต่แฝงแววกระด้างเย็นชา ที่แท้นางไม่ได้รับการอบรมกล่อมเกลาในทางดีงามท่าทีจึงมุ่งร้ายหมายขวัญ งักกังเล้งลอบขมวดคิ้วกล่าวว่า ชนชั้นไร้ชื่อเสียงเรียงนามยังคงอย่าได้เอ่ยอ้าง ซุ้มเสียงพลอยเย็นชาไร้ไมตรีดรุณีงามชุดแดงกล่าวอย่างดื้อรั้น หากแม้นข้าพเจ้าคิดใคร่ทราบให้จงได้เล่า งักกังเล้งนิสัยทนงถือดีพอบังเกิดโทสะพุ่งขึ้นกล่าวว่าเกรงว่าโกเนียต้องผิดหวังแล้วดรุณีงามกล่าวว่า ท่านไม่บอกจริงๆหรือ งักกังเล้งกล่าวว่า ย่อมไม่ดรุณีชุดแดงตาทอประกายอำมหิตวูบคิดใคร่กล่าวกระไรแต่แล้วหันขวับไปยังชะง่อนหินที่อยู่ห่าง10 วา ตวาดเสียงเจือแจ้วเป็นชนชั้นมุสิกใดใส่หัวออกมาให้กับเรางักกังเล้งต้องคำนึงอย่างตื่นเต้นตระหนกผู้คนหลังก้อนหินไม่มีปฏิกิริยาผิดปกติ นางกลับสามารถพบเห็นนับว่ามีโสตประสาทปราดเปรื่องนักความคิดมิทันสิ้นสุดหลังชะง่อนหินบังเกิดเสียงหัวเราะดังกังวานซุ้มเสียงหนึ่งดังว่าทารกหญิงพบเห็นตำแหน่งที่ซ่อนของเล่าฮูตั้งแต่เมื่อใด พร้อมกับเสียงดังปรากฏชายชราร่างผอมซูบดุจไม้ซีกประกายตาเขียวปัดชั่วร้ายผู้หนึ่งหมุนคว้างออกมา มองปราดเดียวก็ดูออกว่ามิใช่บุคคลดีงามงักกังเล้งฉุกใจคิดขึ้นคนผู้นี้คงถูกเสียงหงร่ำร้องชักนำมายามนั้นตกลงใจว่าจะชมดูเหตุการณ์อยู่ด้านข้าง ไม่สอดมือเข้ายุ่งเกี่ยว ชายชราผอมซูบกวาดตามองงักกังเล้งแวบหนึ่ง จากนั้นสาวเท้าตรงมา หยุดยั้งที่เบื้องหน้าดรุณีชุดแดงห่างประมาณ5 เสีย ดรุณีชุดแดงแค่นหัวรอกกล่าวว่านับแต่ตอนที่ท่านขึ้นเขามา ชายชราผอมซูบเสียยิ้มกล่าวว่าทารกหญิงปรากฏกายบนยอดเขาเพียงลำพังหรือคิดเสาะหาผู้ใดกระแสเสียงแฝงแววและเล็มลวนลามดรุณีชุดแดงคล้ายฟังไม่ออกกล่าวเสียงเย็นชาท่านเรียกว่าอะไรเล่าหูเพกงั่งโหพยัคฆ์เนตรเขียว สังกัดผู้ตรวจการตำหนักโลกัน นักอังเล้งพอฟังคำตำหนักโลกัน สีหน้าพลันปรากฏแววอำมหิตวูบคำหนึ่งในใจคนผู้นี้คงเดินทางมาตรวจตราดูว่าอสูรมายาปฏิบัติงานอย่างไรดรุณีชุดแดงหัวล่อดังเจียเจ้ากล่าวว่าที่แท้เป็นคนของตำหนักโลกันอันชั่วร้าย ตั้งตัวคล้ายผู้ปกครองมีอำนาจเต็ม พยัคฆ์เนตรเขียวตวาดว่าเด็กหญิงบังอาจกล่าวก้าวร้าวหรือคิดหาที่ตายดรุณีชุดแดงกล่าวว่าอาศัยท่านเพียงลำพังหรือฮ่าฮ่าอาศัยเล่าหูคนเดียวก็เพียงพอแล้วดรุณีชุดแดงแย้มยิ้มกล่าวว่าท่านทราบหรือไม่ว่าข้าพเจ้าเป็นใคร ใช่แล้วก่อนที่เล่าหูจะจัดการท่าน ยังคงประกาศนามมาก่อน เด็กสคลานโฉมเยี่ยงท่านเล่าหูมิมีวันลืมเลือนตลอดกาล ดรุณีชุดแดง ตาโทประกายเจิดจ้าวาวับกล่าวว่า ท่านลองแหงนหน้ามองท้องฟ้า บางทีอาจจะทราบว่าข้าพเจ้าเป็นใคร พยัคฆ์เนตรเขียวพอฟังต้องเงยหน้าขึ้นเห็นกลางอากาศบินเวียนว่อนด้วยหงส์หลายหลากสีตัวหนึ่งพลันหวนนึกถึงเหตุการณ์เมื่อ60 ปีก่อนซึ่งล่ำลือตกทอดกันมาเมื่อ60 ปีก่อนปรากฏสตรีสาวนางหนึ่ง ขี่หงส์ลายจากดินแดนไกลโพ้น พอเข้าสู่ยุทธจักรก็เพราะอาถรรพ์การฆ่าฟันเข็นฆ่าผู้คนดุจขยี้มดปลวกแต่นางอสูรนั้นปรากฏกายช่วงหนึ่ง พลันถอนตัวจากยุทธจักรโดยไม่มีผู้ใดล่วงรู้สาเหตุเลสใน ก่อนจากไปทิ้งวาจาประโยคหนึ่งว่า60 ปีให้หลังบูลิมตงง้วนจะปรากฏอิสตรีฝีมือสูงล้ำทัดเทียมเราขึ้นนางหนึ่งพวกท่านคอยดูเถอะหรือดรุณีชุดแดงเบื้องหน้ามีส่วนสัมพันธ์กับนางอสูรโดยสารหงหลากสีนั้นคบคิดถึงตอนนี้สีหน้าต้องปรากฏแววหวาดหวั่นขวัญเสียพุ่งว่า ท่านมีความสัมพันธ์ใดกับนางอสูรหงลาย ดรุณีชุดแดงกล่าวเสียงสดใส นางเป็นสื่อแปลข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเรียกว่าชัยหงเสียงจื้อ ที่ด่าหงลาย พยัคฆ์เนตรเขียวถอยกายไปสองก้าวกล่าวอย่างไม่สบายใจ ท่านหลุดมาตามวาจาที่นางอสูรหงลายนั้นลั่นไว้หรือ ยากนักที่ทุกท่านจดจำวาจาของสื่อแปรท่านผู้เฒ่าได้ เห็นแก่ความนี้เราโกเนียจะอนุญาตท่านมีซากศพสมบูรณ์ กระแสเสียงสดใสสนอโสดผู้ใดยอมเชื่อถือว่านี่เป็นประกาศสิทธิมัจจุราช งักหงเล้งพอฟังคำนางอสูรหงลายก็หวนนึกถึงตำนานที่บิดาเคยบอกเล่าให้ทราบต้องคำนึงขึ้นครั้งกระโน้นนางอสูรหงลายไฉนถอนตัวออกจากยุทธจักรอย่างกระทันหันคราครั้งนี้ใช้สิทธิ์เข้าแผ่นดินตรงง้วนมาด้วยจุดประสงค์ใด พยัคฆ์เนตรเขียวพอฟัง สีหน้าปรากฏแววเขม็งตึงเครียด แต่แล้วบังเกิดความคิดเสี่ยงชีวิตขึ้นกล่าวเสียงเย็นชา โกเนียเข้าใจว่าเล่าหูจะลามือรอความตายหรือขณะว่ากล่าวลอบเกรงกำลังใส่สองแขนตระเตรียมหาโอกาสลงมือธิดาหงลายพอเห็นเช่นนั้นต้องลอบแค่นหัวเราะในใจเปลือกนอกยังยิ้มแย้มแจ่มใสกล่าวว่าข้าพเจ้ากำลังต้องการดูว่าคนของตำหนักโลกันมีความสามารถมีทันขาดคำพยัคฆ์เนตรเขียวพลันคำรามว่ารับกระบวนท่าเสียงดังกระบวนท่าใช้ออกกระแทกพลังฝีมือใส่สวงอกธิดาหงลาย พยัคฆ์เนตรเขียวคิดดิ้นรนเสี่ยงชีวิตแต่แรกฝ่ามือนี้ใช้ออกด้วยกำลังภายใน10ส่วนก็เกิดเป็นมรสุมพลังปั่นป่วนสั่นขวัญสถานวิญญาณกลับมีพลังการฝึกปรือเข้มแข็งมิใช่ชั่ว จบบทที่56